มาเบิ่งดอกยา ยาครับ ยาสูบ ดอกยาสูบครับพี่น้อง เบิ่งงามเลยพี่น้อง ดอกยาสูบ ดอกยาสูบนี่ครับ โอ้ย พี่น้องคักบ่ งามคักบ่ ดอกยาสูบ โอ้ ยาสูบครับ มาเบิ่งยาสูบพี่น้องพุ้น พุ้นน่ะ งามหลายพุ้น ใกล้สิพอเก็บเกี่ยวแล้วครับ นี่ฟังนี่ นี่ ส่ำนี่ก็บ่แม่นได้หน่อยเด้พี่น้อง ประมาณเกือบ 2 ไร่นี่ ฝั่งนี่เก็บไปแล้วครับ เหลือเป็นดอกไปให้นี่พี่น้อง โอ้ เข้าท่าอยู่พี่น้อง งามงามงาม มันน่ะ ดอกยาสูบครับพี่น้อง บรรยากาศไหมพี่น้องมัน ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ เช้าบรรยากาศที่ไร่ยา อำเภอท่าบ่อครับ มาเบิ่งไฮ่ยาเด้อพี่น้องพุ้นนะ มันเก็บ หน้านี่หน้าปลูกหญ้า เก็บหญ้า ซอยหญ้าแล้วครับพี่น้อง ที่เพิ่นปลูกไว้ มาเบิ่งงวดก่อน เพิ่นปลูกแล้วก็มี เก็บแล้วก็มีครับ โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มีบักถั่วพุ้นนะ ปลูกบักถั่วไว้พร้อม โอ้ เข้าท่าเด้เนาะ พี่น้องเอ้ย ไฮ่ยา ไฮ่ยา ไร่ยา อัปเดตไฮ่ยาให้พี่น้องเบิ่ง พื้นวิถีคนริมโขงครับ วิถีคนชาวท่าบ่อ อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย วิถีชาวไร่ยาครับ หลังจากฤดูเก็บเกี่ยว ปลูกหญ้าแล้วพี่น้อง ฤดูนี้มันคือฤดูแล้งเด้ เขตนี้ครับ เหมือนฤดูฝนนี่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกครับ ฝนตกวันที่ 25 ฝนตกอำเภอท่าบ่อครับผม มาเบิ่งไฮ่ยาพี่น้อง พู้นขาวๆ พุ้นพี่น้อง น้ำโขงครับ แม่น้ำโขง เหลียวเห็นอยู่นะ น้ำโขงเนี่ยพี่น้อง น้ำโขงฝั่งลาว ฝั่งทางนั้นครับ ฝั่งนั้นฝั่งลาว ที่เป็นหมอกโคนัวอยู่พี่น้อง มาเบิ่งครับนี่ ปลูกหญ้าครับ เขาเจ้าสิชำไว้แล้วปลูก มันเพิ่นเด็ดไปตัดไปซอยแล้วครับพี่น้อง เหมือนยัง อันนี้ก็ยังมีอยู่ครับ ยังได้อีกอยู่เด้พี่น้อง นี่รถไถ โอ้ รถปั่นตัวนี้ รถปั่นตัวนี้ รถมินิ รถน้อยปั่นตัวนี้ ฝั่งนี้ปลูกใหม่อีกแล้วครับนี่ <coughs> ปลูกใหม่อีกแล้ว ซ้ำนี่กำลังสิพอ <laughs> เก็บแล้วครับพี่น้อง เห็นไหม ไร่ยา เรียกสวนพุ้นนะพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง ฟังหน่อย แม่นเมิดจากนี่ไปฮอดพุ้น พุ้นครับพุ้น พุ้น พุ้นที่มีตึก ตึกหมอกเป็น นี่ครับ นี่ ที่ผมสิชี้ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย บ่เห็นครับ นี่ ปลายนิ้วนี่ครับ นี่ตึก อยู่อำเภอท่าบ่อครับ อันนั้นอำเภอท่าบ่อ จากนี่ไปครับพี่น้อง เขตริมแม่น้ำโขงนี่ครับนี่ ไปฮอดอำเภอศรีเชียงใหม่พุ้นนะพี่น้อง ขึ้นไปทางพุ้น อำเภอศรีเชียงใหม่ แม่นหมดเลยครับ หญ้า นี่ฝั่งเศรษฐกิจหญ้าครับ ฝั่งทางนี้ออกพุ้นฮอดหนองคายพุ้นแล้วครับ ฝั่งทางนี้ก็ได้ <coughs> เอาวิถีชาวจังหวัดหนองคายมาให้พี่น้องเบิ่งพุ้นครับ จากนี่ลงไป จากพี้ละครับ จากริมทางลงไป ฝั่งทางนั้นก็ปลูกบักเขือเลนครับ ปลูกเขือเลน ปลูกหญ้า ปลูกพริกครับ แดงๆ นะครับพี่น้อง ที่เห็นเป็นฝ้ายแดงๆ นะ เป็นไม้สักหลางนั่น ปลูกบักเลนนะครับเนี่ย ปลูกเขือเลน ปลูกตั้งแต่ได้ 2 เดือนกว่าแล้วครับ ยังบ่หมดได้พี่น้อง ถือว่าเศรษฐกิจดีครับเขตนี้ มาเยี่ยมหลาน ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง อัปเดตครับพี่น้อง เบิ่งกันแล้วครับพี่น้อง ไฮ่หญ้า ไฮ่ฝั่งนี่ก็บ่ทันได้เก็บกู้อยู่ครับ ปลูกใหม่ เก็บไปแล้ว ปลูกใหม่อีกครับผม <coughs> บรรยากาศพี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะ มาอ่านมาเฮ็ดไฮ่ข้าวสองไฮ่สามไฮ่นี่ครับ นี่ 2-3 ไร่ สักไฮ่นาเด้อครับ บ่แม่นไร่ อันจำนวนไร่ ไฮ่นาอยู่ประมาณไร่กว่าๆ ครับนี่ ถ้าเปรียบวัดตารางวัดกับประมาณไร่กว่าๆ ปลูกหญ้าบ่แม่นน้อยๆ เด้พี่น้องนี่ เห็นว่าปีแต่หญ้าไอ้ไฮ่ของอันนี้ลงไปนี่ นี่ลงไปนี่ประมาณ 2 ไร่นี่ก็เอาหนีบ่หมดละพี่น้อง เงินก็ได้ เพิ่นว่ามาถามเพิ่นช่วงผมมาตอนเพิ่นปลูกใหม่ๆ หญ้านี่อยากให้มันเมานี่ต้องขึ้นอยู่กับใส่ปุ๋ยหน่อยปุ๋ยหลาย บ่ได้ฉีดยาคือเขาเจ้าเข้าใจเด้ครับพี่น้อง ที่ว่าฉีดยาโคลดอน โฟลิดอน อิหยังที่อยากให้มันหมอกมันเมา มันบ่แม่นครับ เพิ่นว่าใส่อยู่กับสูตรปุ๋ยครับ สูตรปุ๋ยมานี่ คันอยากหญ้าบ่เมาก็สิเป็นลักษณะนี้แหละครับ นี่ที่หญ้าบ่เมาแล้วนี่เพิ่นเซาใส่ปุ๋ย นี่หญ้าน้อย ม้วนน้อยๆ ใบน้อยๆ นี่ครับ เพิ่นก็สิไปเฮ็ดหญ้าสีแขวไปอย่างนั้น นี่ครับ เบิ่งครับ หญ้า ดอกหญ้านี่ก็งามเด้ครับ ดอกหญ้านี่ <laughs> เบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งดอก ดอกหญ้า งามครับ ดอกหญ้า นี่ครับ ดอกหญ้า งามครับพี่น้อง งาม เอามาฝากมาต้อนพี่น้อง ฝั่งนี้เพิ่นสิว่าหมด การเอาก็แม่น ว่าซั่นหมดก็แม่นครับ คันผู้อยากปลูกใหม่เพิ่นก็นี่ปลูกบักพริกไว้เลยเด้อครับนี่ ปลูกบักพริกไว้ นี่ นี่ปลูกบักพริกไว้พร้อม ปลูกพริกไว้พร้อมแล้วพี่น้อง ปลูกพริกไว้พร้อมแล้ว ปลูกพริกไว้พร้อมนั่น หลังจากนั้นก็สิเอาหญ้าออกบ่ มันปลูกพริกไว้แล้วไหม ปลูกผักไว้พร้อมครับ ปลูกถั่วไว้พร้อมพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง ครับผม ใส่สปริงเกอร์อย่างดีเลยนะครับ พุ่นแดงๆ พุ่นครับ นี่ครับพี่น้อง มีฟางแดงๆ ครับ นั่นว่าปลูกเขือเลนครับ ปลูกบักเขือเลนครับ บรรยากาศเอามาฝากมาต้อนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามให้นะ เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้เพียงนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ